สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถเก๋งสภาพพอใช้ครับ ราคาสบายกระเป๋า มาฝากมาตอนเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆกับท่านผู้ชมได้พิจารณาครับ ในสภาพรถเก๋งที่ว่าพอใช้พอขี่แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับบ่เป็นเกียร์ออโต้เอาเอาแล้วตามเบิ่งครับผม นี่ครับนี่นี่นี่ รถเก๋งซูรูน่า toyota ซูรูน่าตัวนี้ท้ายหยดน้ำนะครับ ปี สองพันหนึ่ง ครับนี่เอาหน้าตากับมีตำหนิครับนี่กันชนมีรอยแตกรอยร้าวครับของสี มาฝากให้เพื่อนๆได้พิจารณาครับ แต่ว่าทั้งหน้าเพื่อนนี่ ฝากระโปรงกระโปรง ถือว่าเป็นรถพอใช้นะครับ ทะเบียนยังกะบ่ขาดนะครับ ทะเบียนบ่ขาด สีสันพอใช้แต่ว่าคันกันชนหน้าแตกมีรอยแตกให้เห็นชัดเจนครับนี่สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมสนใจอยากเอาไปพิจารณาก็ลองเบิ่งนะครับ ชมเบิ่งเป็นทางเลือกครับ รถคันนี้เปิดขายจำหน่ายกันบ่แพงอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับแต่ว่าภายในเป็นเบาะหนังครับนี่ภายในเบาะหนังนะครับบ่ได้สติดสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งสนใจรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมเบอร์โทรกับอ่าทางเจ้าของร้านกันเลยครับทางเฮียเพิ่นเลยซุ่มรอหน้าแห้งๆครับนี่เอาภายนอกนี่พ่อเบิ่งนะครับ กระจกขึ้นลงนี่อาจจะเป็นไฟฟ้าหรือมือหมุนนี่ครับให้เบิ่งก่อนตัวนี้โอ้โหกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับนี่โอ้เกียร์เนี่ยเกียร์กระปุกนะครับเอาเบาะหนังครับนี่ให้เพื่อนๆให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเบิ่งพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัย power มีแอร์แบ็กมีถุงลมนิรภัยพร้อมภายในเป็นเบาะหนังครับ แต่ว่าเบาะมีรอยแตกนะครับเด้อแต่สะอาดสะอ้านครับนี่ทำความสะอาดมาดีครับอ่าตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทเส้นทันรอกครับให้ท่านได้พิจารณากันเอานี่นะครับชมเบิ่งกันให้เบิ่งใกล้ๆกันก่อนให้เลาะเบิ่งกันรอบๆคันเนาะครับเนาะบ่ได้ติดเครื่องให้เบิ่งแต่รับประกัน warranty เลย ว่ารถนี่แล่นได้แน่นอนครับบ่ได้ขนได้ลากไปครับนี่แกได้สามารถวิ่งได้อ้อมทั่วประเทศได้ครับนี่ทั้งหลังนี่แผ่นฟิล์มจากพ้องนะครับ มีพ้องแผ่นฟิล์มผู้ซื้อไปก็อาจจะได้ไป renovate จักหน่อยไปแต่งไปเติมเอา ราคาเพียงสองอ่า สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคารถปี สองพันหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อปในรุ่นเลย ดอกยางใหม่ๆเอี่ยมๆน่าใส่ครับดอกยาง เอาพิจารณากันเบิ่งได้ เปิดฝาท้ายให้เบิ่งน้ำครับ เปิดฝากระโปรงให้ดูด้วย นี่ทางด้านหลังครับนี่ ครับท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมนี่เดิมมองไหนว่าที่นี่ครับ มีร่องคือเก่านะครับ มีร่อง นี่นะครับ มีร่องนะครับ นี่ ฝากระโปรงท้ายบ่เคยงัดเคยแงบ่เคยแกะเคยแงมครับนี่ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเอาสำหรับรถเก๋ง toyota ซูรูน่าท้ายหยดน้ำ นี่ โอ้ปิดกรึบกรึบครับเอาเบิ่งกันได้พิจารณากันเอาครับเมื่อนี้เปิดให้เบิ่งผ้าชมกันแบบผ่านๆใกล้ๆซะก่อนรายละเอียดจังคอยเจาะลึกกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าครับนี่ปรับหน้าปรับหลังก็ตัวนี้ก็ปรับด้วยไฟฟ้านะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กเป็นพวงมาลัยอ่าเพิ่นเอิ้นว่าพวงมาลัย power ครับนี่เอานี่เบิ่งใกล้ๆครับทางซุ้มล้อหน้าแห้งๆนี่ ครับชมกันใกล้ๆชมกันห้องเครื่องไปนำครับว่าเป็นจังไดสนใจรายละเอียดอยากได้สนใจเอาไว้ใช้สอบถามกันเบิ่งครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี่ เครื่องแห้งๆครับเครื่องนิ่งๆสวยๆใสๆกันเลย มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาได้เบิ่งใกล้ๆกันนี่ครับแผ่นเพจยังคือเก่าเหลือคือเดิมนะครับ อืม เอาเบิ่งก่อนครับนี่เบรก เอ บี เอส ครับกล้อง เอ บี เอส ยังคือเก่าคือเดิมครับนะ ตัวนี้ครับแอร์แอร์มีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแบตเตอรี่ใหม่เอี่ยมอ่องครับนี่ให้ชมกันใกล้ๆครับฝากระโปรงมีรอยงัดจักหน้อยครับนี่ผู้รับได้สนใจจังค่อยมาพิจารณาเด้อ บ่ได้ติดเครื่องให้เบิ่ง สำหรับคันนี้เปิดขายจำหน่ายกันราคา สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ตามเบอร์โทรคุยกับเจ้าของรถกันเลยครับกับเฮียเจ้าของรถไปเลยว่าแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ